สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> นี่ผมพาพี่น้องมาเบิ่งแปลงหญ้าเนาะครับเนาะ แปลงหญ้า หาไร่ครับ อาสิปลูกหญ้าเลี้ยงงัวครับ หาไร่เลยครับ อันนี้ก็ ปรับพื้นที่ครับ ดันคันนา ดันคันนาเฮ็ดคันนาใหม่ แล้วก็เฮ็ดทางใหม่พี่น้อง เนี่ยทาง ทางเขตแดนเฮ็ดใหม่เนาะ เนี่ยพี่น้อง เฮ็ดมาจากคุณครับ หัวหน้าครับ อันนี้ก็ อันนี้แปลงหญ้าครับ แปลงหญ้าหาไร่ครับ ลงปลูกหญ้าหาไร่เลยครับพี่น้องเอ้ย ใจคักพี่น้องเอ้ย ใจหลาย คักหลาย นี่ครับ นี่ก็เฮ็ดทางใหม่ เฮ็ดทางใหญ่ขยายทางออกครับ เพื่อที่ปลูกยูคาไปพร้อมครับ มันจะได้ประโยชน์หลายต่อเนาะพี่น้อง ผมใส่เบิ่งได้รอบๆนะพี่น้องเนาะ ก็ใกล้เสร็จแล้วครับพี่น้องเฮ็ดตั้งแต่มื้อเช้า เฮ็ดแต่ประมาณเก้า เก้าโมงครับเก้าโมงเช้า ฝั่งทางนั้นก็เฮ็ดคัน คันแดนครับ หม้องนี้ก็เป็นแปลงหญ้าบักใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย หางัวมาเลี้ยงซอยกันเด้อพี่น้อง <laughs> บ่อึดหญ้าบัดนี้บัดนี้ครับพี่น้องบ่ต้องไปย่างหาหญ้ามันเมื่อยครับ หม้องนี้มีครับ อีกหน่อยก็เขียวขจีครับพี่น้องเอ้ย ฟังกระพุ่นไปก็สิเป็นทุ่งนาเนาะ นี่พี่น้อง หม้องนี้ก็สิเฮ็ด หม้องนี้ก็สิปลูกข้าว สามงานครับสิเฮ็ดนาสามงาน พู้นแล้วลงไปใต้ๆพู้นแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดกำลังเฮ็ดทางพี่น้องเอ้ยปรับทางให้มันใหญ่ขึ้น เพื่อจะได้ใช้ประโยชน์เนาะ สัญจรเอารถเข้ามาก็ง่ายครับ สองข้างทางของเฮาเฮาก็ปลูกยูคาครับบ่ต้องไป เฮ็ดให้มันยาก คนอื่นครับ เฮาอยากปลูกเฮาก็เฮ็ดเองแหละพี่น้องเอ้ยยูคาน่ะ นั่นพี่น้อง หนทางเขาหน้าอาดลาดเลย <laughs> คักหลายบ่พี่น้องคักบ่ครับ บัดนี้เฮ็ดเรียบร้อยเฮาก็สิอ้อมรั้วเนาะ เพื่อที่จะปลูกยูคาครับ ปลูกยูคาสองข้างทาง หม้องนี้ก็เป็น เป็นไอ้ เฮ็ดเฮ็ดนาครับสองสามงานเฮ็ดนา <coughs> มานี่ก็มาเป็นแปลงหญ้าครับ แปลงหญ้าครับเน้นแปลงหญ้าเลยครับบ่ได้เน้นนาครับเน้นแปลงหญ้าเรียบไว้ก่อน เน้นแปลงหญ้าเพื่อที่เลี้ยงงัวแหละพี่น้องเอ้ย ยามนั้นมันหายากเนาะ ยามนั้นหญ้าหายากนี่แหละยามนี่แหละยามแล้งๆนี่แหละ ผมก็วางโครงการว่า เฮ็ดแปลงหญ้า ก็สิเจาะน้ำบาดาลพี่น้อง เจาะน้ำบาดาลใส่โซลาร์เซลล์นี่แหละแปลงหญ้านี่แหละ ปลูกลงไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ปลูกลงไปครับ บักยางบักยางใหญ่เลยครับ ปรับพื้นที่ออกก็งามเลยพี่น้องงามอยู่เสมอมันก็เสมอแน่อยู่เนาะเสมออยู่ แต่ว่าต้นไม้ก็หลายต้นไม้ก็เก็บไว้เนาะ อีกในอนาคตก็ได้ใช้ประโยชน์แน่นอนครับต้นไม้ซุมนี้ นั่นครับกำลังต้นใหญ่ๆครับ เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานได้ครับอีกห้าปีสิบปีข้างหน้า อีกสิบยี่สิบปีพุ่นละ ทางเขาหน้าเป็นทาง ทางหลวงพี่น้องเอ้ย ปิดปิด <laughs> เอามันป่านนี้แหละพี่น้อง เออมันจะได้ปลูก ยูคาได้สองฝั่งเลย ตอนแรกผมกับ บ่ชอบได้ยูคา แต่ว่า ไปคิดมาโอ้ปฏิเสธอย่างเงี้ยยูคามันก็ ทำประโยชน์ได้คือกันเนาะ ปลูกถิ่มปลูกทุ่มไปจักหน่อยก็ได้ตอกได้ตัดครับ แล้วให้แล้วหน้าก็ยังพอมียูคาได้ขายนะเขาเนาะ ผมก็เลยเออครับลงทุนเลยครับ เพราะว่าทางมันก็มีทางมันก็มีอยู่แล้วนะพี่น้อง ว่าเราต้องการเฮ็ดให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อจะปลูกได้สองข้าง อันนี้ก็สิเป็นแปลงหญ้าครับอยู่ข้างๆกันนี่แหละ กำลังปรับปรุงอยู่ครับ เฮ็ดออกมาแล้วก็แนมดูเออก็ แนมเบิ่งก็เข้าท่าอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดออกมาแล้วก็เข้าท่าอยู่เดะ งามอยู่ เพราะว่าเราสิเลี้ยงงัวเนาะเราก็ต้องมีมีหญ้าให้มัน มีหญ้าให้เขากินเนาะ ประมาณนั้นล่ะ บ่แม่นว่าสิไปแล่นหาตัดหญ้าหม้องนั้นหม้องนี้โอ้เมื่อยตาย เราก็เอานาของเราที่มัน มันมีอยู่แล้วมีที่อยู่แล้วเราก็แบ่งออกมาเฮ็ด แนวอื่นนำมันก็สิได้ประโยชน์หลายต่อเนาะพี่น้อง อืม ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง เผลอๆปลูกได้หลาย เราก็ได้ขายก็ได้เนาะพี่น้อง แม่นบ่เออ ปลูกหลายก็ได้ขายนะ คลิปนี้ก็สิแม่นเนาะพี่น้องเนาะไว้โอกาสหน้า ผมก็สิมาพาพี่น้องมาเบิ่งใหม่ ว่า เขาเฮ็ด เฮ็ดเวลามันแล้วนี่เป็นจั่งใดเนาะคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ